ที่ผ่านมาก็คุณน็อตกับครูต่ายก็ย้ำกันมาเยอะนะคะ ว่าให้หาให้เจอเนาะ passion หรือว่าสิ่งที่ตัวเราเองเนี่ยชอบรักถนัดจริง ๆ แต่ทีนี้คือเราสำหรับคนที่ไม่รู้เลยเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าจริงๆเราจะไปทิศทางไหนนะคะบางทีมันเป็นคำถามที่ถ้าให้ถามเราตอนนี้เลยเราไม่รู้เนาะถามว่าอย่างอลันกับเคที่รู้ป่ะตอนนี้คือให้คิดจริงๆไม่รู้เนาะแต่จริงๆคือเหมือนกับว่าเราอาจจะไม่เคยหยุดคิดเป็นไปได้ไหมหมายถึงว่าเราไม่เคยมานั่งคิดจริงๆว่า ไม่เคยมานั่งคิดว่าจริง ๆ แล้วเราต้องรู้แล้ว หรือว่าเราไม่เคยมานั่งหยุดถามตัวเองว่าเรา enjoy ทำอะไรเรามีความสุขกับการที่ทำอะไร หมายถึงว่าวันนี้เราไปทำอะไรมาแล้วมันสนุกก็จบถูกไหมใช่ไหมก็เอ้ยวันนี้สนุกดีแบบ yeah, today is great and then that's it ใช่ไหมแล้วก็ไม่คิดต่อใช่ไหมเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่แฝงอยู่ในนั้น แต่วิธีหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถรู้ได้นะคะก็คือวิธีcareer testing career testing เนี่ยมันจะ test 3อย่าง อันแรกคือ interest อันนี้ที่คุณน็อตพูดไปให้ฟังแล้วคร่าวๆนะคะ interest เนี่ยคือเหมือนกับว่าเราอะ enjoy ที่เราจะ spend time กับอะไร ซึ่งมันอาจจะเป็น music ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น sport ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นในหลาย ๆ อย่างนะคะ อันนี้ก็คือวัดอันแรก interest เนาะกับอันที่สองคือ personality คือบางครั้งเนี่ยตัวเราเองอะคือเราอาจจะไม่สามารถที่จะบอกออกมาได้ว่าเฮ้ยเราตัวเราเองเนี่ยมีบุคลิกยังไง ถามว่าเราไม่บางทีเราใช้ชีวิตไปทุกวันเนาะเราไม่เคยหันกลับมามองว่า เอ๊ะจริง ๆ เราบุคลิกเราเหมาะที่จะไปทางไหนหรือทำยังไง หรือว่าทำอะไรแล้วมีความสุขที่มันจะทำให้คนที่มีบุคลิกแบบเราเนี่ยมันสามารถเติบโตได้แล้วก็ทำได้ดีที่สุดนะคะแต่ว่าจริงๆ test เนี้ยมันจะมีวิธีที่ดึงตรงเนี้ยของเราออกมา คือด้วยคำถามหลาย ๆ อย่างที่เป็นจิตวิทยาหรือว่าเป็นคำถามที่เขาดีไซน์ออกมานะคะ แล้วก็สุดท้ายที่เขาจะหาก็คือ IQ IQ ก็คือความถนัดในหลาย ๆ ด้าน อย่างด้าน verification ก็คือเป็นด้านที่จะทดสอบว่าเราสามารถทำอะไรที่เป็น detail มากที่ require เหมือนกับ perfection ได้ไหม หรือว่าอย่างเรื่อง formation ก็คือจะเป็นการที่เรามีความสามารถในด้านอาจจะเป็น art หรือว่าในการมองสิ่งต่างๆ มากน้อยแค่ไหน หรือว่าเป็น physical reasoning ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้คือเราเห็นกลไกการทำงานของมันหรือเปล่า เหมือนกับเป็นอาจจะเป็นมุมมองของ engineer อย่างเงี้ย คือมันก็จะเป็นคำถามในแต่ละด้านที่มันจะโชว์มันจะดึงเรื่องพวกนี้ออกมานะคะ แล้วก็อย่าง verbal presentation ก็คือจะเป็น skill ในการใช้ภาษา อย่างสมมติถ้าเกิดคนที่เด่นมากๆเรื่องนี้ด้านนี้ก็อาจจะเป็นด้านเป็นการ lawyer เป็นการตีความในการใช้ภาษา เป็นคนที่สื่อสารได้ดีนะคะ แล้วก็ต่อมาด้าน critical dissection อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ เป็นการเอา เหมือนกับ essence ของสิ่ง information เยอะๆ ออกมาได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นคนที่วิเคราะห์เก่ง เป็นคนที่อาจจะต้องทำงานในการ analyze ต่างๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ observation ก็คือการสังเกตต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ อย่างเงี้ย คือเราไม่เคยมานั่งคิดหรอกว่าจริงๆ ตัวเราแต่ละด้านพวกเนี้ย คือเราด้านไหนเราดีหรือไม่ดี คือบางทีวิชานี้เราชอบแต่เราก็ไม่ได้ดูใช่ไหมว่า skill ในวิชานั้นๆที่เราทำได้ดี มันคือ skill ไหน คือเราก็เหมือนกับเรียนไปเอ้ยวิชานี้ชอบก็โอเค เดินไปคลาสแบบ happy หน่อย คลาสไหนที่ไม่ชอบก็โอเคขี้เกียจไปหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือเราก็ไม่ได้มาดูจริงๆใช่ไหมคะแต่ว่า test เนี้ยอย่างอันสุดท้าย numerical deduction ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับตัวเลข เพราะฉะนั้นแต่ test เนี้ยมันคือเอาสามอย่างเนี้ยเราก็มารวมกัน แล้วก็เอา personality ของเรามาเอาความสนใจของเรามาว่าเราชอบที่เราจะ spend time ไหน แล้วก็เอาความถนัดของเรามารวมกันจนตัด choice สิ่งที่เราไม่ใช่ออกไปได้นะคะ คือเหมือนกับว่าคนเราถ้าเกิดมี IQ อย่างเดียวในความถนัดของเรา แต่ไม่ได้เอา personality เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือ personality เนี่ยจะเป็นในด้านอย่างเช่นเราชอบเข้ากับคนมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเราชอบอยู่คนเดียวมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเราเป็นคนที่นำข้อมูลจากโลกภายนอกที่เราประสบมาในแต่ละวันเนี่ยเอามาคิดคนเดียว หรือว่าเราชอบเอามาแชร์กับเพื่อน แล้วเราเรียนรู้แบบจากไหน บางคนอย่างตัวควานอย่างเงี้ยให้ควานปิดห้องใช่ไหมแล้วก็เขาไปนั่งอ่านหนังสือคนเดียวอย่างเงี้ยไม่ชีวิตแย่นะคะแต่ว่าสมมุติถ้าเกิดเราได้อ่านอะไรมาแล้วเอาไป discuss ต่อกับคนอื่น เราได้มุมมองความคิดเห็นจากคนอื่น อันนี้จะเป็นวิธีการที่เรียนรู้ที่ดีมากกับตัวควานคือมันจะเป็นการเรียนรู้จากภายนอกด้วยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเราสามารถรู้ตรงนี้ได้ มันจะทำให้เราตัดสิ่งบางสิ่งที่ไม่ใช่เราออกไปได้นะคะ ผลอันนี้คือผลของมันให้ดูคร่าวๆเนาะอย่างผลของมันออกมาอย่างอันบนนะคะจะเป็นเรื่องของ interest ก็คือจะเป็นผลออกมาว่าอย่าง linguistic ก็คือจะเป็นด้านภาษาว่ามันจะออกเราเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหน ที่เราชอบใช้เวลาไปกับที่เราชอบใช้ skill ในด้านนั้น แล้วก็เป็น mathematical อย่างเด็กคนนี้ระหว่างภาษากับ math เขาก็จะชอบในด้านภาษามากกว่า math ก็อาจจะชอบน้อยกว่า อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่าง musical ก็คือเป็นในเรื่องดนตรี หรือว่าbodily kinesthetic ก็คือเป็นด้านกีฬาเนาะแล้วก็ spatial visual ก็คือเป็นเรื่อง art อันนี้ก็คืออย่างเงี้ยที่เด่นก็คือเด็กคนนี้ก็คือชอบใช้เวลาไปกับดนตรี แล้วก็เล่นกีฬา แต่ว่า art ก็อาจจะน้อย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 ลงมาหน่อย แล้วก็อย่าง interpersonal กับ intrapersonal ก็คืออันนี้ก็คือเป็นการที่เรามี relationship กับคนอื่นแล้วว่าชอบเป็นชอบกับคนอื่นมากกว่า หรือว่าอยู่กับตัวเองนะคะ อย่างเงี้ยคือมันก็บอกออกมาได้ แต่อันเนี้ยมันก็จะไม่ได้บอกว่าจริงๆ ความถนัดของเราคืออะไร แต่คือมันก็แค่บอกว่าเราชอบไปในทางไหน เหมือนกับว่าเราชอบใช้เวลา อย่างจริง ๆ มันจะมี หลาย ๆ ครั้งมันจะมีเคสออกมาที่เหมือนกับว่าอย่าง interest อย่างเงี้ยค่ะ ออกมาเป็น math ต่ำมากแต่ IQ จริง ๆเขา IQ ก็อาจจะสูงทาง math ก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นให้เห็นว่าจริง ๆ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่ง แต่คือ interest ของเขาน้อยอาจจะเป็นเพราะว่า experience ของเขาที่โรงเรียน คือหมายถึงเขาอาจจะเจอครูที่ไม่ดีมาตลอด มันทำให้เขาเนี่ยไม่มีความรู้สึกดีกับตัววิชา แต่จริงๆแล้ว IQ ของเขาหมายถึงว่าจริงๆแล้วถ้าเขาเรียนได้ดีเนี่ยเขาจะเด่นมากทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือผลออกมา มันดูได้มันเป็นสิ่งที่มัน confirm ได้ในสิ่งที่เป็นตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นที่เนี้ยเมื่อผลออกมายังไง คือเราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะแล้วอะไรที่มันผิดพลาดไป แล้วเราจะมา correct ยังไง เพื่อให้เรามาอยู่ on track มากที่สุด เพื่อให้เราเดินไปได้ถูกทางมากที่สุดนะคะ ส่วน personality อย่างอันเนี้ยออกมาอย่าง E กับ I อย่างเงี้ยค่ะ E เนี่ยอันเนี้ยคือ E คือ extroversion extroversion คืออะไรก็คือชอบที่ชอบเปิดกับคนอื่นมากกว่าชอบคุยชอบเรียนรู้จากคนชอบเจอคนใช่ไหมคะกับ introversion คือจริงๆสองฝั่งเนี้ยค่ะมันจะต้องออกมาเป็น100%ก็คือเหมือนกับคนคนหนึ่งอ่ะมันจะเป็น100%ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนเนี้ย E ออกมา 84% I ออกมาแค่ 15%เพราะฉะนั้นแปลว่าเขาเนี่ยต้องทำอะไรที่ได้เจอผู้คน เขาต้องได้ทำอะไรที่ได้สื่อสารกับคนได้มีการพูดคุย เพราะฉะนั้นอย่างคนเนี้ยให้เขาทำงานอะไรที่เหมือนกับอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาทั้งวัน เขาจะไม่happy ไม่มีความสุขและทำได้ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยคือมันก็จะช่วย scope ให้มันเล็กลงมาได้ หรืออย่างอันรองลงมาเป็น sensing กับ initiative อย่าง sensing ก็คือเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบัน มองแค่เวลาปัจจุบันไม่ได้มองไปในอนาคตมาก แต่ถ้าเกิดมาอย่าง N ก็คือจะเป็นคนที่มองโฟกัสไปในอนาคต ซึ่งคนที่อยู่กับปัจจุบันคือเขาก็จะเป็นคนที่ไม่เขาก็จะโฟกัสแค่ปัจจุบัน แต่ถ้าเกิด N คือเขาจะมองไปในอนาคต อันนี้ก็คืออาจจะเป็นการมีไอเดียสร้างโปรเจกต์ใหม่ทำอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างอันลงมาต่อก็คือมี thinking กับ feeling thinking ก็คือเป็นการที่เราตัดสินใจเนี่ย คือมันมาจากไหน การที่เรา make a decision บางอย่างเนี่ย มัน based on อะไรมากกว่า based on logic ก็คือ thinking คือใช้ความคิด หรือว่า feeling คือใช้อารมณ์มากกว่า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างอันเนี้ยคือ 60 63%ไปทาง thinking นั่นหมายถึงว่าเมื่อมีเหตุการณ์อะไรอย่างหนึ่งขึ้นมา เขายึดที่จะใช้ความมีเหตุมีผล แล้วก็ใช้อารมณ์น้อยกว่า ใช้มีความมีเหตุมีผลมากกว่านะคะ หรืออย่างอันสุดท้ายคือ judging กับ perceiving อย่าง judging คือคนเป็นคนที่ plan เป็นคนที่ชอบวางแผน แล้วก็ plan ชีวิตให้กับตัวเอง ในขณะที่ perceiving คือทำอะไรแบบ spontaneous ได้ เพราะฉะนั้นคืองานเนี่ยมันก็จะช่วย อย่างตัวนี้มันก็จะช่วยบอกงานที่เราจะต้องทำได้ในจุดหนึ่ง คืออย่างสมมติถ้าเกิดงานที่เป็น อย่างสมมติงานที่จะต้องใช้ plan อะไรอย่างละเอียดถี่ถ้วน คนคนนั้นก็จะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกที่จะมี judging ตรงนี้สูง อย่างเงี้ยนึกไหมคะ คือเราด้วยอันนี้มารวมกับสิ่งที่เราชอบ แล้วก็มากับ IQ อีกเนี่ย มันก็จะทำให้มันชัดในความเป็นตัวเองมากขึ้น จริงๆ หลายหลายๆคนนะคะทำ test เนี่ย หรือคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนี่ย จะทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้น เพราะว่าบางทีเราไม่ได้มองลึกลงไปนะแต่ถ้าให้เราตอบคำถามอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้คิดอะไรเราตอบไป ซึ่งมันก็จะมันผลที่ออกมามันก็ตรงกับตัวเรา สิ่งที่มันออกมามันคือตัวเรา แล้วเราอ่านบางทีเรารู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยนะบางทีเราไม่เคยมานั่งคิดว่า เอ๊ะเรากระบวนการความคิดของเราเป็นยังไงแล้วกระบวนการความคิดเราโฟกัสปัจจุบันหรืออนาคตหรือยังไงแล้วมันควรจะไปทางไหน คือ อันนี้มันบางทีมันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ ข้อดีอะค่ะเหมือนกับ strength ของเรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไปทางที่มีความแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วก็ให้เรารู้ weakness ของตัวเอง ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้นะคะ ผลอันนี้เป็นตัวอย่างของผล IQ ที่ออกมา ก็คือถ้าเกิดอยู่ในวงในสุดก็คือเหมือนกับ below average คนอันที่อยู่ตรงกลางก็คือ average ช่องอยู่นอกสุดก็คือ above average เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะบอกได้เลยว่าของเราเนี่ยมันเด่นมาด้านไหนบ้าง อย่างอันนี้ก็คือเหมือนกับเด่นมาทาง verification critical dissection ก็คือความเป็น verification ก็คือความเป็น perfectionist เขาสามารถทำงานอะไรที่ต้องใช้ความ attention to details สูงสูงมากที่ทำอะไรที่มันต้องย้ำต้องซ้ำแล้วก็ critical dissection คือการวิเคราะห์นะคะเพราะฉะนั้นคือต้องใช้ความละเอียดแล้ว คือวิเคราะห์แล้วก็ต้องละเอียดด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ observation สูงก็คือใช้การสังเกตสูง บวกกับมีความถนัดทางด้านตัวเลขอีกนะคะ แต่ว่าอาจจะน้อยมาหน่อยคือทางด้านภาษา ภาษาก็อาจจะน้อยลงมาหน่อย แต่จริงๆแล้วคือทั้งหมดเนี้ยค่ะ จริงๆตั้งแต่อายุ 14 14 ไปแล้วเนี่ย อันเนี้ยจะเปลี่ยนไม่ได้แล้ว ก็คือเหมือนกับว่าหลังจากอายุ 14 เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะฟอร์มค่อนข้างสมบูรณ์ คือเหมือนกับความเป็นตัวตนค่อนข้างชัดเจน แต่สิ่งอันเดียวที่เปลี่ยนได้คือ verbal penetration เพราะมันเป็นทักษะทางการพูดการสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกด้านเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้ละ คือมันจะ fix อย่างนี้แล้ว แต่ถ้าเป็นยกเว้นด้านเดียวคือ verbal penetration ที่สมมติเรา take course communication หรือว่าเราอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นมันเป็น skill เดียวที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้มันอาจจะเพิ่มขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาชีพที่มันออกมาเนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะกรุ๊ปมาให้ อาชีพที่เหมาะทั้งหมดก็อย่างมันจะอันนี้จะเป็นmost attractive ก็คือใช้ทุกด้านรวมกันใช้ personality รวมกับ IQ แล้วก็รวมกับ interest ของเราเอามารวมกันทั้งหมด จะเป็นด้านที่ใช้ potential ของเราเต็มที่ที่สุด แล้วก็อยู่ทำด้วยแล้วมีความสุขที่สุด แล้วก็เป็นในทางที่เราอยากใช้เวลาด้วยอยู่แล้วนะคะ แต่คือ อันเนี้ยก็อาจจะลองลงมาหน่อย คืออาจจะไม่ได้ใช้ potential ทั้ง100%แต่ก็อาจจะใช้มาก แต่ว่าก็อาจจะไม่เต็มที่เท่ากลุ่มแรกนะคะ ทีเนี้ยมันออกมาอย่างเงี้ย จริงๆอยากจะบอกว่าจริงๆเด็กเด็กทุกคนนะมันเป็นชื่อถูกไหมคะ มันเป็นชื่อแบบที่แบบของแต่ละอาชีพ ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือใช่หรือไม่ใช่ จริงๆมันเป็นหน้าที่ของเรานะที่เราต้องทำออกไปต่อไปอีก step หนึ่งที่เราต้องดูว่าแต่ละงานนั้นนะมันคืออะไร อย่างสมมติเป็น psychologist มันไม่ใช่มีแบบเดียวอย่างเดียวนะคะ มันมีหลายอย่าง อย่าง psychology ก็แบ่งเป็นสองด้านละ ก็เป็น science ก็ได้ เป็น art ก็ได้ ถ้าเป็น science ก็จะเกี่ยวกับรวมไปถึงเรื่องสมองว่าถ้าเกิดสมองทำงานแบบนี้มันส่งผลอย่างนี้กับ psychology หรือว่าถ้าเป็นในเรื่อง art ก็อาจจะเป็น social psychology ว่าสังคมรอบข้างทั้งหมดเราอยู่ในสังคมเนี้ยคนรอบข้างของเราเนี่ยมีผลกับ behavior ของเรายังไง อันนั้นก็จะเป็นเรื่อง art ถูกไหมคะ แล้วก็หรือว่าบางคนถ้าเกิดชอบด้าน art คือเขาไปเรียน psychology ที่เป็น science ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือมันเป็นหน้าที่ของเราต่อที่เราต้องหาต่อไป คือเราต้องเอาตัวเราไปเจออะไรหรือว่าไป research ต่อ ว่าอันนี้มันคือทางของเราหรือเปล่าหรือเราอาจจะดูคลิปหรือดูวิดีโอหรืออะไรที่ตอนนี้คืออินเทอร์เน็ตมันมีประโยชน์มาก คือตอนนี้พวก lecture หรือพวก professor ของมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีลงเป็นเหมือนกับที่เขาทำให้มันเป็นคอร์สที่มันสนุกให้คนภายนอกเข้าถึงได้อย่างเงี้ยค่ะ คือเราเปิดลองดูแค่นี้ก็ได้ introduction to social psychology เราดูว่าเขาสอนยังไง อันนี้มันใช่ที่เราอยากเรียนจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าอย่างสมมติบางทีคือมันจำเป็นอย่างสมมติถ้าเกิดเรารู้ว่าเราจะเข้า psychology เราจำเป็นต้องเรียนใน IB ใช่ไหมคะ แต่มันไม่ใช่ว่าทุก aspect ใน psychology ที่เราเรียนใน IB อ่ะ มันคือสิ่งที่เราอยากเป็นจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดว่า เอ้ย เราอุ้ยเรียน psychology ใน IB แล้วเราไม่ชอบไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้น psychology ไม่ใช่ละ แต่สมมุติถ้าเกิดเราเจอแค่ part หนึ่ง psychology ของ IB มันอาจแล้วเราชอบมากๆ เราก็ไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องเรียนอย่างอื่นใช่ไหมในมหาลัย สมมติเราชอบ part ที่เป็น human relationship เราก็อาจจะเจาะลึกลงไปก็ได้ว่ามันมี psychology สาขาไหนบ้าง ที่มันทำให้ที่มันตรงเรื่องเนี่ยกับที่เราสนใจ อาจจะเป็น behavioral science คือเป็น science ที่เกี่ยวกับ behavior ของคน อย่างเงี้ยคือเราก็คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องค้นต่อคือเราอย่าไปหยุดแค่ว่าอ๋อมันแค่นี้จบแล้วเอ้ยมันดูไม่ใช่เลย มันดูไม่ใช่เราผลมันใช่หรือเปล่า มัน มาอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะคือเราต้องไปทำต่อดิแซม ดีไหมเราต้องหาต่อ <laughs> เนาะผลเหมือนกับเราอย่าเพิ่งมองว่าโอ๊ยเรียน business เราเรียนมาแล้วแบบหูไม่สนุกเลยอ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆ คือไม่ใช่ละตัด business ออกไปจากชีวิตไม่ใช่นะถูกไหมแล้วมันอาจจะมีบาง aspect ใน business ที่เราสนใจจริงๆก็ได้ marketing สมมติเราไม่ชอบตัวเลขเราไปดู marketing ก็ได้ ทุกวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับ marketing อาจจะมีตอนนี้มันมี field หนึ่งของ marketing เช่น neuro marketing มีใครเคยได้ยินไหมคะ neuro marketing มันจะคือเป็นเหมือนกับเป็น marketing ที่มันไม่ได้จับต้องได้มันจะเป็นเกี่ยวกับที่มัน play with subconscious mind คือ อย่างเขาบอกว่า KFC อะค่ะ จริงๆ เคยสังเกตไหมคะว่าเราไป KFC แล้วมีมันหอมอะมากเลยอะเคยสังเกตไหมไปจอดอยู่ที่ปั๊มแบบจอดอยู่เซเว่นอีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยทำไมกลิ่น KFC มันมาไกลจัง เคยไหมคะขับทุกครั้งชอบแบบปั๊มอย่างเงี้ยค่ะที่ทางไปกรุงเทพอย่างเงี้ยกลิ่นมาแบบโอ้โหเกือบโลนะได้กลิ่นเสร็จแล้วบางทีเดินเดินออกจากเซเว่นเสร็จอ๋อโอเคเราไปซื้อไก่ก็ได้เนาะมานั่งกินในรถเนาะ <laughs> จริงๆคืออันอ่านมาค่ะคือในหนังในเขาบอกเลยว่า KFC อะค่ะที่กลิ่นของไก่อะค่ะคือเขาให้นักวิทยาศาสตร์ สกัดกลิ่นที่เหมือนไก่ทอดอะค่ะ เราใส่อยู่ที่แอร์ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคือเมืองไทยเป็นหรือเปล่าแต่ที่อเมริกาค่ะ อันนี้คือเป็นแน่ๆที่พิสูจออกมาแล้วไม่ใช่ไม่ได้เป็นสิ่งที่คนพูดขึ้นมา แต่คือเขาออกมาเลยว่า อย่างเงี้ยเขาใส่ออกมาที่แอร์เพราะว่า มันมีผลกับการตัดสินใจของคน คือคนไม่ได้หิวถูกไหมคะแต่กลิ่นมันหอม ก็เลยเดินกลับเข้าไป ซึ่งอันนี้มันคือ neuro marketing ซึ่งถามว่าถ้าเกิด คนที่มองว่า โอเค business หูน่าเบื่อมีตัวเลขเราตัด business ออกไปจาก choice เรื่องของชีวิต แต่เขามันมีด้านนี้ที่น่าสนใจอยู่ ซึ่งมันอาจจะตรงกับเขามากๆก็ได้นึกออกไหมคะ ซึ่งอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอย่าง โค้กเขาบอกว่าโค้กที่อเมริกา มันมีmarketing อันนี้สาขานี้เหมือนกันนะคะ ที่เขาบอกว่ามันเป็น flash ที่เขียนว่า drink Coke and eat popcorn คือเป็น flash ฉายที่มันสั้นมากที่แม้กระทั่งดวงตาเราไม่สามารถจับได้อะค่ะ คือเขาบอกว่าสิ่งเดียวที่จับได้คือมันคือตรงเข้าไปใน เหมือนกับใน subconscious mind เท่านั้นคือเหมือนกับว่า brain เรา detect ได้ แต่ตาเรา detect ไม่ได้นึกออกไหมคะ ซึ่งคนที่อยู่ในสาขาเนี้ยเขาก็แบบอ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราทำยังไงล่ะ เราก็เลยโฆษณาด้วยใช้วิธีนี้ ก็คือทุกคนที่เดินเข้าไปในโรงหนังใช่ไหมคะ ก็ทุกคนที่เดินเข้าไปในโรงหนังก็คือต้องผ่านป้ายพวกใหญ่ ๆ ที่มันโฆษณาหนังอย่างเงี้ยแบบเขาบอก coming soon พวกแบบหนังเขาก็ฉายอันเนี้ยค่ะเป็นตัวไฟเขียนแบบ drink coke and eat popcorn ก็ฉายไปแต่คนทุกคนก็ไม่มีใครรู้เพราะว่ามันจับไม่ได้ แต่ว่า สมองเรามันเหมือนกับมันรับรู้ไปแล้วอะพอเดินเข้าไปปุ๊บ เดินเข้าไปเสร็จ เออเนอะอยากกินป๊อปคอร์น แล้วทุกคนก็เดินไปซื้อ แล้วหลังจากที่เขาใช้วิธีเนี้ยค่ะของ Marketing อันเนี้ยเซลล์เขาเพิ่มขึ้น เกือบ 20% เพราะฉะนั้นสาขาแบบนี้มันเป็นสาขาที่น่าสนใจมาก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราเองจะต้องเป็นคน explore เอง แล้วเมื่อถ้าเกิดเราได้ทำอย่างเงี้ยมันคือความสนุกเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ อยากให้ทุกคน ได้ทำคือทุกวันนี้อาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยไปเรียนแล้วมันน่าเบื่อนะในห้องมันเหนื่อยเปิดหนังสืออ่านแล้วมันแบบโอ้โหง่วงจัง แต่ว่ามันมีมากไปกว่านั้น ถ้าเกิดเราได้เรียนในสิ่งที่มันทำให้เราสนุกจริงๆเนี่ย เราจะไม่เบื่อ เราจะไม่เบื่อเลย แล้วเราจะมีแรงกระตุ้นทุกวันที่ทำให้เราอยากเรียนแล้วทำให้เราอยากพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเราเรียนจบเราก็สามารถเอาอันนี้ไปต่อยอดได้อีกนึกออกไหมคะ หรือว่ามีอีกตัวอย่างหนึ่งที่ฟ้าอยากพูดให้ฟังก็คืออย่าง คนหนึ่งเป็น industrial engineer แต่ว่าอันนี้ความไม่แน่ใจว่าเขาทำ career test หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเขาจบมาเสร็จปุ๊บ อันนี้เขาอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วเขาทำงานในโรงงาน ซึ่งเขาไม่happy เลย คือเขาชอบงานของเขามาก คือเขาก็นั่งทำเขาก็ทำอยู่ในโรงงานอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆ แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่า มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่เขา มันขาดบางอย่าง คือเขา happy กับทำงาน แต่มันไม่ใช่เขาต้องอยู่ในโรงงานอุดอู้ทุกวัน เขาเป็นคนที่ outgoing มาก personality ของเขาเป็นคนที่ชอบคุยกับคน เขาเป็นคน sincere ที่เขาอยากเรียนรู้กับคนลึกลงไป เพราะฉะนั้นคือหลังเลิกงานเขาก็ไป hang out เยอะมาก เขาจะมีเพื่อนหลายกลุ่มมาก เขาก็จะไป hang out ไปเหมือนที่นู่นเขาก็จะมี culture ที่แบบไปหลังเลิกงานเขาก็จะเจอกันอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็มีเพื่อนเยอะ เขาก็คุยกับคนไปเรื่อยๆ เขาก็กลายเป็นรู้จักคนวงกว้างไปเรื่อยๆ แล้ว เขาคุยเขาก็ลงลึก เอ้ยทำธุรกิจอะไร คนนี้ทำธุรกิจอะไร พอเขา มันเป็นอัตโนมัติที่มันเกิดขึ้นกับเขาคืออย่างสมมติ คนนี้ทำธุรกิจนี้กับคนนี้ทำธุรกิจนี้ เขาก็จะในหัวเขาก็จะ เอ้ย มันสามารถมีธุรกิจใหม่ที่มันเกิดขึ้นมาได้จากการเอาสองอันนี้มารวมกัน เขาก็กลับไปบ้านแล้วเขาก็ไปนั่งเขียน plan เขียนโปรเจกต์ออกมา แล้วเขาก็เอ้ย เอาอันนี้ไปเสนอดีกว่า สมมติเพื่อนเขาที่ชื่อ A ใช่ไหมคะ เขาก็ บอกว่า A ถ้าเกิดคุณนะได้เจอกับคนคนนี้นะที่ชื่อ B เนี่ย แล้วคุณเอามารวมกันนะ โอ้โห มันจะเป็นอะไรที่แบบสร้างเงินให้คุณได้มหาศาลเลย แล้วสนใจไหม เขาก็ไปถาม B สนใจไหม แต่สิ่งที่เขาบอกคือ ถ้าเกิดสองคนนี้มารวมกัน และได้ผลิตออกมาเมื่อไหร่ เขาขอกิน 5%หรือ 10%อย่างเงี้ยตลอดชีวิตนะ แล้วสุดท้ายทั้งคู่เขาก็สนใจนึกออกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นการต่อยอดที่เขาก็มีคนเขียน plan มาให้เราด้วย สิ่งที่เขาทำก็แค่คุยกันตกลงลงทุนจบ สรุปโปรเจกต์นั้นเกิดขึ้นสำเร็จ คนที่เป็นคนแนะนำให้ก็กินหมายถึงว่ากินเปอร์เซ็นต์จากการที่ขายได้ไปตลอดตราบใดเท่าที่ product นั้นยังขายได้แล้วผลิตออกมาอยู่ จนเขาก็เริ่มรู้สึกเออมันก็เป็นรายได้ที่ดีเนาะมันก็เขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำงานที่โรงงานต่อนี้ เขาก็เลยหยุดเขาก็เลยลาออกเลยค่ะ แล้วสิ่งที่เขาทำคือเขาก็ไป hang out ทุกวันกับเพื่อน เสร็จแล้วเขาไปเจอคนหนึ่งเขาก็แบบเอ้ยคุณทำอะไรนะอ๋อโอเค แล้วเขาก็เก็บข้อมูลนึกออกไหมคะเก็บข้อมูลเสร็จปุ๊บกลับไปบ้านเขาก็ไปทำ research ต่อว่าไอ้เพื่อนคนนี้ทำอย่างนี้ลึกลงไป แล้วเขาก็ไปคุยกับอีกคนนึงเขาก็ไปทำ research ต่อของเขาเอง เสร็จแล้วพอเขาได้โปรเจกต์อะไรมาเขาก็มานั่งเขียน plan ของเขาว่า คนนี้ถ้าเกิดคนนี้มารวมกับคนนี้มันจะสามารถเป็นอะไรได้ต่อ สรุปสุดท้ายเขาก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ สรุปเขาเหมือนไป hang out ทุกวันค่ะ เสร็จแล้วเขาก็เขียน plan มาเสนอ ทุกวันเสร็จแล้วเขาก็กินเปอร์เซ็นต์จากเพื่อนเขาทุกคน ก็กลายเป็นเขาได้ใช้สิ่งที่เขาชอบ คือเขาได้ใช้ความรู้ในด้าน industrial engineering ของเขา แต่เขาก็ไม่จำคือบุคลิกเขาคงอาจจะออกมาเป็น แบบ extrovert มากนึกออกไหมคะแบบอยู่แบบว่าทำงานอยู่ในที่เดียวไม่ได้ไม่เจอคนไม่ได้ แต่เขาก็เลือกที่เขาจะใช้ความรู้ของเขาในด้านนั้น กับบุคลิกที่เขาเป็น เพื่อให้มัน work สำหรับเขาเราก็คืออาชีพจริงๆ มันไม่จำเป็นที่ว่ามันจะต้องมีอยู่ใน เป็นแบบ traditional ที่มันเป็นอย่างที่คนแบบบัญญัติขึ้นมาเท่านั้น แต่มันเป็นสิ่งที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้น อย่าถูกจำกัดจากสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็น แต่ให้เราคิดมองไปไกลกว่านั้นว่า สิ่งนี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้าง อย่าไปคิดว่าอันนี้ทุกวันนี้มันทำงานอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราโอเคไหมที่เราจะเป็นอย่างนี้ อยากให้เปิดเหมือนกับดึงกรอบของมันออกไป แล้วเรามองว่าเอาความรู้นี้ไปทำอะไรไปทำอะไรได้บ้าง แล้วเราคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเองให้มันเข้ากับสิ่งที่เราเป็นนะคะ ก็ อยากฝากไว้แค่นี้นะคะ ในเรื่องของอาชีพ แล้วก็อ๋อมีฝากอีกนิดนึงว่าถ้าเกิดเจอแล้วนะ สมมติสำเร็จแล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วคนเราทุกคนเนี่ยค่ะ มีอยู่สามประเภท ทุกคนเนี่ยเป็นหนึ่งในสามนี้ ไม่เป็น giver giver ก็คือเป็นคนที่ทำอะไรให้ใครโดยที่ ไม่ได้หวังอะไรกลับมา ส่วนคนที่เป็น matcher matcher คืออะไร คือ ทำไปแค่ไหน expect ว่าคนก็ต้องให้กลับมาเท่านั้นเนาะถ้าไม่งั้นก็ไม่ทำ หรือเป็นคนที่เป็น taker ก็คือเอาอย่างเดียวเนาะรับมาอย่างเดียวนะคิดว่าคนสามประเภทนี้ ใครประสบความสำเร็จมากที่สุด คิดว่าแบบไหน giver ใช่ไหมคะ มีแต่เขาให้หมดเลยนะคะ เขาไม่เหลือเลยนะคะ เขาเหลือไหมคะ
ยิ่งให้ก็ยิ่งได้
ยิ่งให้ยิ่งได้ใช่ไหมคะจริงๆ คุณพ่อถูกมากเลยค่ะ giver เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด แต่ taker ก็ที่สุดเหมือนกันค่ะ คือมี research ออกมาทำจาก 80 อาชีพอะค่ะทั่วโลก แล้วก็ในหลายสิบประเทศเลย คือผลออกมาคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดที่อยู่ใน top ของแต่ละ field มากที่สุด คือ giver และ taker คือเป็นสองอันนะคะ matcher คืออยู่ตรงกลาง แต่สิ่งที่แตกต่างกันของระหว่างคนสำเร็จที่เป็น giver กับ taker คือคนที่เป็น taker เพราะเขาเอาจากคนอื่นมาตลอด จนเขาขึ้นไปถึงข้างบนได้ เพราะฉะนั้นวันที่เขาอยู่ข้างบนข้างล่างไม่มีใคร support เขา คือทุกคนไม่พยายามจะทำให้ดึงลงมา ก็ ถ้าเกิดพลาดเมื่อไหร่ก็มีแต่คนเยาะเย้ยนึกออกไหมคะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรให้ใครเขาดันทุกคนออกไป จนเขาขึ้นไปถึง top แต่ในขณะที่ giver ข้างล่างฐานเขา support แน่นหนามาก เพราะว่าคนที่อยู่ข้างล่างเขารู้ว่าการที่เขาขึ้นไปอยู่ตรงนั้นทุกคนคนอื่นก็ได้ด้วยเพราะเขาช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด เพราะฉะนั้นทุกคนอยากผลักให้เขาขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะยิ่งคนนั้นขึ้นไปสูงขึ้น แค่ไหนตัวเขาก็ ถูกมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตมากขึ้นเท่านั้น ทีนี้ก็เลยอยากฝากไว้เฉยๆว่า มันขึ้นไม่ได้บอกนะว่าเราจะต้องเป็นอะไร แต่ว่าให้เลือกเอา คือทุกอย่างมันคือทางเลือกของเราอยู่แล้ว ก็คือเราอยากเป็นแบบไหน เราควายบอก scenario ไปให้แล้วว่า อันนี้มันคือเป็นอย่างนี้เนาะก็เราเลือกเอาว่าเราอยากเป็นแบบไหน แต่ว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนเนี่ยเป็นแบบไหน มาจากการเราต้องเป็นคนยังไงนะคะ ก็ควรอธิบายไป ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ